มาออกนี่ออกเองไม่รู้ใจดำเจ้าโคกเนี่ย เอ้ยดำเจ้าโคกมาเลยแล้ว ไปหยุดมาแค่นี้ว่านี้คอย ฮะ มาไม่ได้ที่ไหวดำนี่ดำก็ไปอยู่ไหนเราเว้ย เอ้ยดำก็ไปอยู่ไหนเจ้าโคกเราเว้ย มาหวางแรงนี่ต้องไปเนาะ ลำขับเนาะ เดี๋ยวไปโขกเลยเนี่ยเหมือนมีใครไปเรียกหาเราเลย พอยังไงเลย แต่ก่อนพอมันที่ไปตัดไม้มันเรียกหาแต่เขาหลังจากโขกเนาะ แต่ผมไปหาฟืนเอาไว้แต่โอนเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครไปหรอกไปตัดอ่อยก็ไปใจหมูไปตัดได้ก็ไม่รู้จักกูหรอกเลย พอเขาไปมันก็จีว่างกูจะคำเลยเขาบอก ไอ้กินเขามันก็ว่าจะกินไม่อิ่มว่าจะกินไม่ได้อ่อยกินเอากินเอากินเอาไม่ได้กูจะคำอ่ะ เอาอย่างมันไม่อยากกูก็ให้เขาเป็นอยากเป็นเมาเลยทีแรกก็ให้มันรักอ่อยไม่ได้มันไงเองแรง ตัวไก่อย่างกูกูก็จะให้มันได้อ่อยหลาย เรียกได้มันก็เรียกใครปากบักมันไม่ได้กะตักวางกันไม่ดอก เข้าใจเอ้ยบางทีเราทางบางทีเขาก็ลูกหลานเนี่ยมันก็ตักใส่ปากใช่เลย แล้วมันให้กูไปชิงมันกินตรงไหนเนาะ ต่อวางกูจะถอนกูจะกินใส่เนาะ อีคนนี้เลยเนี่ยไปอะมันก็ไปเพราะมันอยากกูมันก็อยากใส่ปากแบบมึงถามมึงว่า แม่นไหมเนาะ มากินแต่ลูกหลานแล้วกูจะไปชิงยังไงเนาะมันกินชาเนาะ